อ่าเจอข้างในเลย ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ
ค่ะหนูก็ไม่เคยดูพี่แมวเขาบอกพอดีหนูมาช่วยเขาขายก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียนไง
อ่า อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดดวงให้ทำแผ่นดวงให้ แล้วก็ ทำแผ่นดวงเอาไว้พกพา
ค่ะ
บุญบารมีบิดามารดาก็จะคอยคุ้มภัย เพราะว่าเทวดาประจำตัวเราก็อยู่ที่ศาลหลักเมือง เราเคยผ่านไปศาลหลักเมืองบ้างไหมล่ะ
ไปค่ะเคยเข้าไปไหว้ด้วยค่ะ
เออนั่นแหละ เทวดาประจำตัวของเราอยู่ที่นั่น
ที่
เราเอาดวงชะตาไปฝากไว้นะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งก็เก็บไว้
ค่ะ
พกไว้ทุกท้ออะไรก็นึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวลุงจะปริ้นแผ่นดวงให้ เปิดดวงให้ ชีวิตคนเราเกิดมาดวงชะตาต้องเปิด ดวงไม่เปิดดวงปิด คิดทำอะไรมันก็จะมีแต่อุปสรรคพอเปิดดวงแล้ว ทำอะไรไม่พอได้ก็ได้ ทำอะไรไม่พอรวยก็รวย นี่คือคนที่ดวงชะตาเปิด อันนี้ลุงเปิดดวงให้ มีโอกาสมาเปิดดวงไว้ยังไงดี
หนูไม่ค่อยรู้พอดีที่บ้านเหมือนหนูเพิ่งซื้อบ้านที่บ้านคลองเนี่ยแล้วมีแต่เรื่องมากเลยเดี๋ยวหนูไม่สบายเดี๋ยวลูกไม่สบายอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูก็เลยไม่เข้าใจว่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหยิบไพ่ดูดูกรรมใหม่ ถ้าสิบสองราศีกรรมเก่าของเรา
ค่ะ
ดวงชะตาเรามันเริ่มดีแล้วแหละ
ค่ะ
แล้วหยิบไพ่ก็คือกรรมใหม่ แผ่นดวงเนี่ย เอาไปเคลือบไว้พกไว้
ค่ะ
ทุกสุขขออะไรก็ให้นึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ
ค่ะ
บางครั้งอะไรที่เราไม่สบาย มันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาเราอ่ะ มันดวงดวงตก ช่วงที่ราหูอ่ะ จรเข้าไปอยู่ตำแหน่งอริ เพราะเราเป็นคนราศีกุมเทวดาประจำราศีเกิดเราก็คือ อ่า เทพราหู ก็คือพุธกลางคืนน่ะ เทวดาประจำเกิดของเราอ่ะ อายุเราตอนนี้สามสิบแปดปี
ค่ะ
แผ่นดวงเนี่ยเคลือบไว้นะ ใส่กระเป๋าตังค์เอาไปเคลือบไว้เงี้ย
ค่ะ
เนี่ยไปเคลือบไว้เงี้ย
ค่ะ
นี่ดวงชะตาคนเราแต่ละคนมาเกิดมาไม่เหมือนกัน เวลาดวงตกปีชงดวงไม่ดีผีเข้ากรรมเก่าเข้ามาทวงเนี่ย เราก็มีโอกาสวัดไหนที่เขามีการสร้างพระ เราก็ไปเขียนดวงลง อ่า ดวงในจักรราศีที่วัด เอ่อ เอ่อ ที่วัดพระศรีอานน่ะ หลวงพ่อก็จะที่ที่นั่นก็จะมีแผ่นดวงให้เราเขียนอยู่
ค่ะ
เราก็ไปเขียนไว้ได้ เขียนตัวเลขเราลงเนี่ย แต่ละดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่คือลุงเปิดดวงให้แล้ว
ค่ะ
พกไว้ อันนี้ตังคู สมเด็จรอเก้า เอาไป เก็บไว้ เก็บไว้ดีๆต่อไปจะไม่มีแล้ว ตังคูจากหนึ่งบาทให้เป็นล้านล้านบาท ลุงสวดคาถาเงินล้านให้ทุกวัน อันนี้ก็คือ ลุงก็จะให้พระคาถาไปด้วย เพราะว่าแผ่นดวงชะตาก็จะมีพระคาถา เอาไว้ ตั้งจิตอธิษฐาน อ่าเราจะไปไหนมาไหนเราก็เอาแผ่นดวงอ่ะไปใส่กระเป๋าตังไปไปกระดวง เปิดดวงให้ชีวิตจะได้ราบรื่นแล้ว อันนี้พระคาถาตั้งนะโมสามจบ อ่ามาตาเปติกสัมภโวโอทนะกุมาสัปปจโยคำว่านะก็คือธาตุน้ำของแม่โมก็คือธาตุดินของพ่อ สองธาตุมารวมกันขับเคี่ยวด้วยธาตุไฟแม่ก็มาเป็นนระจากนระก็ไปเป็นพุชะพุชะก็มาอ่าก็คือก้อนเลือดนั่นแหละจากพุชะก็มาเป็นเปสิเปสีก็กลายเป็นชิ้นเนื้อถึงวันที่แม่คลอดเรามาเนี่ยก็คือดวงชะตาของเราก็คือนี่คือดวงจากราศีอันนี้ไปเคลือบไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใส่กระเป๋าตังไปไปไหนมาไหนดวงติดตัว อันนี้ก็ตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเก็บไว้เอาไปฝากไว้ที่ ศาลหลักเมือง
ค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานเอาไปฝากไปที่ศาลหลักเมืองก็ฝากกับเทวดา อ่านี่คือดวงชะตาของเรา
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็เอาเก็บเก็บไว้เผื่อเราไปฝากไว้ฝากดวงชะตาไว้อ่าฐานพระประจำวันเกิดของเราคือปางพระปางถวายเนตรอ่าเมื่อมีความรู้สึกไม่ดีอะไรพวกนี้ทำอะไรติดขัดก็เอาดวงชะตาฝากไว้นี่เขาว่าฝากดวงไว้กับ พระประจำวันเกิดเดี๋ยวหยิบไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่ว่าเป็นไง ถ้าดูตามสิบสองราศีกรรมเก่าของเรามันเริ่มหมดทุกข์แล้วนะเพิ่ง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 จะเริ่มหมดทุกข์เมื่ออ่าวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ย วันที่สิบแต่ อ่า กันยาที่ผ่านมาเพราะดาวราหูเทวดาประจำลัคนาเราเพิ่งย้าย อ่า ใช้มือซ้ายตัด มือซ้ายกำหนดโชคชะตามือขวาการกระทำ พื้นดวงชะตาคนเรามันสามสิบเปอร์เซ็นต์นอกนั้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์การกระทำเราดูดวงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ อ่านี้ยังไม่เคยมาเปิดดวงกับลุงใช่ไหมล่ะ
ไม่เคย
ถ้ายังไม่เคยลุงก็จะดูให้สามเซต เซตแรกจะดูพื้นดวงชะตาต้นทุนชีวิต ธุรกิจทำอะไรที่จะเหมาะสม เซตที่สองก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันถ้ามีปัญหาอะไรถามได้คือเซตที่สองเซตที่สามคือช่วงอายุช่วงอนาคต อ่า ใช้มือซ้ายหยิบมาให้ลุงสิบใบ มาวางไว้ตรงนี้เลยก็ได้ อันนี้คือพื้นดวงชะตาชีวิตธุรกิจ ของเราทำอะไรที่จะเหมาะสม อ่า นี่ก็คือไพ่ยิปซีอยู่ที่สื่อที่จิตของเรา ดูไพ่ยิปซี ควีนถือดาบ ควีนก็คือสตรีคือตัวเราเองนะ ชีวิตเราด้วย สิ่งที่ได้มามันต้องได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายนะ เป็นสตรีหญิงเก่งหญิงแกร่งพึ่งพาลำแข้งตัวเอง ชีวิตต้องเหนื่อย เหนื่อยจากหน้าที่การงานจากกิจการ เพราะดวงชะตาของเราจะไม่เกิดมาไม่มาสุขสบายเหมือนกับคนบางคนบางคนเกิดมาเป็นสตรีที่มีสามีคอยเลี้ยงดูแหละแต่เราต้องรับผิดชอบต้องแบกรับภาระต้องหาเลี้ยงกายด้วยลำแข้งตัวเอง หรือกิจการ งานอะไรพวกนี้เราต้องเหนื่อย เพราะว่าดาบก็คืออุปสรรคควีนก็คือเจ้าความรับผิดชอบก็คือเจ้าของ อ่ากิจการงานน่ะ ไพ่ The Devil ไพ่ราหู ถ้าถามว่าดวงชะตาของเราอ่ะทำอะไรที่ของมึนเมาได้นะเพราะไพ่ใบนี้คือของมึนเมา เพราะเทวดาประจำราศีหรือธรรมอาทิตย์ของเราก็คือเทพราหูอยู่แล้ว ว่าตัวเราเองอ่ะคือจริงๆถึงเราเป็นคนวันอาทิตย์ก็จริงนะ แต่ของเราคือราหูเราจะเด่น สิ่งที่จะเป็นไปของเมาเมามึนเมาของสีเทาๆอะไรพวกเนี้ยขายหวยเถื่อนหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี่มี นี่คือพื้นดวงชะตาของเราทำอะไรที่ทำให้คนเกิดกิเลสดี นี่คือความหมาย บนตัวเราไพ่หนึ่งไม้เท้าไม้เท้าคือการงานธุรกิจการงานปัญญาดีก็ถือว่าไพ่วันนี้ก็ดีเป็นการศึกษาการเรียนรู้ไหนนแวนเคลื่อนย้ายขยับขยาย อย่าไปอยู่กับที่ถ้ามีปัญหาอุปสรรคปัญหาถ้า รู้สึกว่ามันไม่ดีให้เราย้ายที่หลับ ที่อยู่ปูที่นอนใหม่จากร้ายกลายเป็นดีเพราะไพ่ใบนี้คือลุงจะบอกว่าบางทีเราอยู่แบบเดิมๆมากจนเกินไปหรือบางครั้งเราอยู่แบบไม่นิ่งเกินไปมันจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรพวกนี้คือย้ายที่ย้าย มุมโต๊ะทำงานหรือที่ บ้านอะไรพวกนี้คือทำตัวให้เป็นคุณนายหนูหลงจะเป็นการดีเพราะบางทีถ้าเราอยู่กับที่มันก็จะมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะในนั้นแหวนคือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่ง อาหารการกินอุปโภคบริโภคเราทำพวกเกี่ยวกับอาหารอาหารอะไรพวกนี้กิจการอะไรพวกนี้ดี เราจะเปิดเป็นอ่าเปิดร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเต้าหู้เต้าหวยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกิจการของตัวเองได้นะนี่คือดวงชะตาของเราทำเราก็คือคนสามารถที่จะทำแล้ว คนสามารถที่จะบริโภค เป็นมีลูกค้ามีอะไรติดใจทำเคยเคยได้ยินไหมบางทีแม่ค้าปากหมาแต่ลูกค้าเยอะ
ค่ะ
เนี่ยเราทำแล้วก็คือลูกค้าติด
ค่ะ
เด็กถือไม้เท้าไม้เท้าคือการงานเด็กก็คือชีวิตเรา ต้องต่อสู้เรียนรู้ด้วยลำแข้งตัวเอง เพราะทุกสิ่งที่เราได้มามันได้มาจากหยาดในกายบางครั้งคนบางคนเกิดมามันก็จะ พ่อแม่เขาจะมีมรดกมีต้นทุนชีวิตธุรกิจของเรามันมีไว้รองรับแต่เราต้องหาด้วยตัวเองนะเป็นชีวิตต้องเหนื่อย เหนื่อย อดทนอดกลั้นฝ่าฟันความสำเร็จเป็นของเรา อย่าไปค้ำประกันใคร เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายคดีความ หรือบางครั้งเราให้คนยืมตรงยืมตังหรือไปยืมตังใครอะไรพวกเนี้ยหรือไปค้ำประกันภัยมันจะมีปัญหาถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คือเป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์คือบางทีตัวเราเองมีเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นค่อยๆเก็บหอมรอมริบทำธุรกิจค่อยๆเติบโตจะเป็นการดีเพราะไพ่ใบนี้บางทีเราบางทีเพราะราหูอยากจะรวยมากอยากจะ ได้เร็วถ้าเราเกิดเราอยากไปยืมตังค์หรือไปทำโครงการใหญ่ไปยืมตังค์ใครมา มันก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้น ค่อยประหยัดมัธยัสถ์อดออมค่อยๆเป็นค่อยไปมันถึงจะเหนื่อยถึงจะช้ามันก็ได้พาเล่มงามนี่คือความหมาย ดวงลาภลอยมีดวงชะตาเราดวงลาภลอยมี ถ้าถ้าใครที่ดวงเอ่อมีพื้นดวงไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ยเงินทองได้มา แบบฟุกๆได้มาแบบ เอ่อไม่คาดคิดคาดฝันราหูก็คือเสี่ยงโชคได้นี่คือพื้นดวงชะตาถ้าใครไม่มีไพ่หนึ่งเหรียญมานะลุงจะไม่แนะนำให้เป็นคนชอบเสี่ยงนะ
ค่ะ
ดวงเราเสี่ยงได้ เล่นได้เนี่ยซื้อหวยได้หรือได้มาจากเอ่อ ค้าขายจากหยาดเหงื่อแรงกายนี่คือพื้นดวงชะตา ควีนถือดาบดาบก็คือความเหนื่อยจากหยาดงานอ่าหยาดเหงื่อแรงกายตัวเองอ่าต่อไปลุงจะดูเหตุการณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ปัจจุบันไพ่ยิปซีนี้นั้นลุงไม่แนะนำให้ดูบ่อยนะหกเดือนดูครั้งหนึ่ง แต่ลุงจะเปิดให้ไพ่ให้ระยะหนึ่งปีก็คือเรามาดูช่วงปลายปีแล้วเราก็ไปดูไปถึงกลางปีหน้าด้วย ตอนเนี้ย ดาวราหูเพิ่งจร เพิ่งจรออกจาก ตำแหน่งที่มีปัญหากับดวงชะตาเรา เพราะตนุกดุมพระสถาพันธุ อ่าราหูจรเข้าตำแหน่งพันธุพันธุก็คือบ้าน อ่าถ้าเป็นไปได้ให้ย้ายที่อยู่ปูที่นอนใหม่นะ อ่าหรือบางทีปลอกมุ้งหมอนที่เราเคยนอนที่มันใช้นานๆอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนใหม่ก็ยังดีเพราะบางทีราหูคืออ่า พิธีกรรมทางศาสนาพวกเนี้ยเราเราที่ที่หลับที่นอนเราใช้นานหรือยังปลอกมุ้งหมอนอะไรพวกเนี้ย อ่าถ้าเป็นไปได้ให้ย้ายให้เปลี่ยนทิศทางนอนใหม่หรือย้ายที่อยู่ปูที่นอนมันเมื่อของหนักหล่นทับเราถ้าเราไม่ย้ายที่มันก็จะมีปัญหาถ้าย้ายจากร้ายกลายเป็นดีย้ายปุ๊บย้ายที่ทำงานที่นอนใหม่หรืออ่าผ้าปูที่นอนอะไรเก่าๆที่ปลอกมุ้งหมอนที่มันเก่าๆที่เราเคยใช้ไม่เคยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาออกมาทำความสะอาดทำย้ายทิศทางใหม่ ชีวิตเรามันก็จะจากร้ายกลายเป็นดีเพราะราหูเพิ่งย้ายเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ที่ที่ ที่วันที่สิบที่ผ่านมาที่ลุง ทำพิธีส่งเทพพระราหูเนี่ย คนที่เขารู้คนที่เขารู้เฟซลุงเนี่ยเขาก็จะ อ่า นี่คือส่งราหูวันที่ราหูย้ายคนก็จะถูกหวยเยอะ เนี่ย
อืม
มันก็เลขแปดเก้าสามศูนย์เนี่ยพวกเนี้ยมันจะถูกเยอะ ดาวราหูเพิ่งย้ายเข้ามาตำแหน่งพันธุ ราหูคือการเสี่ยงโชคความโลภของมนุษย์ไม่มีสิ้นสุด เพราะฉะนั้นเราย้ายที่ จากร้ายกลายเป็นดีอ่าดูไพ่ยิปซีกรรมใหม่ว่าเป็นไง อ่าตนุเหตุการณ์ปัจจุบันจากนี้ไปดวงชะตาเราเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ที่ดีนะหน้าที่การงาน ธุรกิจการงานงานงานมาเงินก็ต้องมีถึงงานเราจะเหนื่อยจากหนักแต่เพราะฉะนั้น คนเราคนอื่นเขาตกงานแต่งานเราก็สามารถที่จะหาได้สร้างหลักปักฐานมีรถมีบ้านธุรกิจการงานมั่นคงดีตนุกระดุมพระอาดูการเงิน การเงินเงินได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายจากการงานเพราะว่าไพ่หนึ่งดาบ ดาบก็คืออุปสรรค อุปสรรคต้องฝ่าฟัน เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำทำแล้วคือเหนื่อยคนเรามันได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเป็นทำให้เราได้ต่อสู้ได้เรียนรู้ด้วย ตัวเองตนุกดุมพระสาชะอาเดินทางเพื่อนฝูง สาชะดีเพื่อนฝูงดีหรือบางทีการค้าขายความหมายพ่อค้าวานิชธุรกิจเล่ซื้อไปขายมาพ่อค้า ขายตาม ตลาดนกตลาดนัดพวกนี้ก็ได้เพราะมันเป็นการงานดีงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนุกดุมพระสาชะพันธุอ่าดูตำแหน่งบ้านเราที่ว่าเป็นไง บ้านมันไม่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 มีปัญหานะเพราะว่าไพ่แบบนี้เป็นไพ่ อ่าเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเนี่ยบ้านเราสามารถที่จะสร้างหลักปักฐานมีเงินซื้อบ้านจากหยาดเรียงกายภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองหามาได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ดีไม่ดีอ่ะงานบ้านเราถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนแปลงย้ายทิศย้ายตำแหน่งเผลอๆจะให้โชคลาภเราด้วยเพราะมันเป็นไพ่เจ็ดเหรียญเราไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องทุกข์ใจตำแหน่งบ้านดีไม่มีปัญหาถือว่าเราอยู่ได้ถึงจะเป็นเป็นที่มีอาถรรพ์อยู่บ้างแต่บางครั้งถ้าเราไม่เอ่อ ไปลบหลู่ดูหมิ่นหรืออะไรพวกเนี้ยเพียงแต่ให้เราย้ายทิศทางนอนใหม่หรือย้ายที่นอนใหม่ทิศที่เรานอนปกติเรานอนหัน หันหัวไปด้านไหน
อ่าบ้านหนูหันหน้าออกทางใต้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้หนูหันทางทางทางเหนือไอ้ทางพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
อืม อาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแต่ถ้าเราถ้าหันมาทางทิศใต้ ดีเอ่อมีตำแหน่งไหมล่ะถ้าทิศใต้เป็นทิศที่ดีนะ
มันจะเป็นหน้าต่างอะค่ะ
อ๋อหน้าต่างไม่เป็นไรเรา ถ้ามันเป็นหน้าต่างเราเอาอะไรกั้นไว้เอาผ้าม่องผ้าม่านกั้น
อ๋อหนูมีผ้าม่านค่ะ
ได้กั้นได้คือจริงๆอาทิตย์ใต้มันทิศที่ดี
อ๋อ
แม้แต่บ้านลุงเองลุงก็นอนหันหัวไปทางทิศใต้
อ่าบ้านหนูจะทรงแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
แต่ทีนี้
คือมันจะทำมาค้าขายเจริญเพราะมันทิศแห่งโชคลาภแห่งทิศแห่ง ความมั่นคง
ค่ะ
อ่าจริงๆของเราอ่ะ เราเกิดวันที่เราทิศตะวันออกก็ได้แต่คราวนี้มันมีปัญหาไง
ค่ะใช่
มันจะมีปัญหาพอเรานอนแล้วเรามาอยู่ไปมันก็จะมีปัญหาบางทีมันว่าอาจจะมีอ่า ที่อะไรที่อยู่ฝั่งทางนู้นน่ะทำให้ชีวิตเรามันติดขัดทำให้เรามันเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
ก็ลองทิศทางนอนใหม่ปรับเปลี่ยนทิศทางนอนใหม่ชีวิตจากร้ายกลายดีดีไม่ดีอ่ะตำแหน่งบ้านบ้านให้โชคลาภด้วยนะ
ค่ะ
อ่าเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพราะดวงชะตาของเราเนี่ยราหูเข้ามาอยู่ ตำแหน่งพันธุเนี่ยคือบ้านเราก็ ไม่มีอะไรฝันได้หรือเอาทะเบียนบ้านอะไรพวกเนี้ยเลขที่บ้านมาซื้อได้เสี่ยงโชคได้เป็นไพ่บ้านที่ดีไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย บ้านที่เราหามาได้จากหยาดเองกายเนี่ยเป็นดีไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายตนุกระดุมพระยะทะพันธุปุตตะอ้าวดูโครงการโปรเจกต์หรือลูกหลานบริวารโครงการโปรเจกต์ ถามว่าลูกหลานบริวารโครงการโปรเจกต์ถ้าเราคิดจะทำมาค้าขายเกี่ยวกับอาหารการกินเปิดร้านโชห่วยเต้าหู้เต้าหวยได้นะเพราะว่าถ้วยคืออาหารการกิน เปิดร้านขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวได้ทำแล้วดีเพราะไพ่ใบนี้ทำแล้วเจริญรุ่งเรืองเพราะมันขึ้นมาอยู่ตำแหน่ง พบการเงินของตำแหน่งบ้านบ้านเราจะค้าขายเปิดร้านค้าขายอะไรก็ได้หรือบางทีเราอย่าคิดว่ามันอ่าเป็นตำแหน่ง ไม่ดีหรือเอ่อทำเลไม่ดีแต่บางทีถ้าเราขายคนก็เข้าไป ช่วยซื้อช่วยกินได้หรือบางทีเราจะขายออนไลน์ก็ดีเนี่ยไพ่ขึ้นมาดีตนุกดุมพะนะสะพันธุปุตตะอาริอาดูศัตรู
อืม
ศัตรูคู่แข่งศัตรูไพ่เดอะฟู มนุษย์เจ้าสำราญเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องมาคิดอะไรมากมายบางครั้งเราก็จะปล่อย อย่าไปปล่อยวางกับความคิดนึกคิดเรามากเพราะ เดอะฟูคือหมายเลขศูนย์เราอาจจะไม่ค่อยคิดไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมากมายอาจจะปล่อยวางแต่ถ้าเรามีโครงการที่จะทำมาค้าขายกิจการ งานของตัวเองได้นะ ไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายอุปสรรคปัญหาที่ว่าเลวร้ายเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ไม่ต้องไม่ต้องไปคิด เป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราศีจะทำมาค้าขายได้อนุกดุมพะยะทะพันธุปุตตะอริปัตตนิอาดูคู่ครองคู่รัก คู่ครองคู่รักระวังนะเข้าไพ่เดอะทาวเวอร์ เรื่องแตกปักหักพังเลิกเลิกลาหย่าร้างหรือบางทีมันเรื่องอุบัติเหตุการพลัดพรากจากก่อนวัยควรระวังไว้ช่วงนี้ก็คือระวังเรื่องอุบัติเหตุแต่ถ้ามันมีผ่านมาแล้วมัน ก็คือเป็นชะตากรรมของเราเพราะเดอะเดอะทาวเวอร์คือแตกปักหักพัง คือการสิ้นสุดหรือการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยระวังไว้ขับรถขับราถ้ามีคู่ครองคู่รักอยู่ตอนนี้ก็ถ้าเป็นเตือนได้ก็ยังดีแต่ถ้าถ้าเคยมีปัญหามาก็ อ่าเพราะมันเป็นดวงชะตาของเราตนุกดุมพะนะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะอ้าวจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนให้เศรษฐีเงินล้านธุรกิจการงานมั่นคง ถ้าถามว่าบางทีอ่ะถามว่า อ่าอย่างคู่ครองคู่รักของเราถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดมันมีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการสูญเสียแต่มัน ตามมาก็คืออ่าโชคลาภนะมันเหมือนกับทุกขลาภอ่ะ
อืมค่ะ
บางที อ่า ขับรถไปเฉี่ยวไปชนไปเกิดอุบัติเหตุก็ทะเบียนรถนำโชคลาภมาให้หรืออะไรพวกเนี้ยเพราะว่าไพ่เศรษฐีเงินล้านกิจการมั่นคงความเหนื่อยเหนื่อยจากอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันความสำเร็จนั้นถ้าถามว่า ตำแหน่งเหตุการณ์ปัจจุบันตอนนี้คือระวังเรื่องคู่ครองคู่รักแตกปากหักพังแต่ถ้าดูตำแหน่งการเงินการงานเราดีขึ้นทั้งเจ็ดเหรียญทั้งสิบเหรียญถ้าอยากมีโครงการโปรเจกต์ได้ธนุกดุมภะยะถะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะ ความสุขความเหน็ดความสมหวัง <coughs> ความสุข เราก็ยังดีที่การเงินการงานกิจการเป็นคนที่ มีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นคนที่เฉลียวฉลาดสามารถที่จะหา การ เงินสร้างบ้านกิจการได้เหนื่อยจากการงานแล้วมั่นคงอาดูการงาน เดอะชิลอดถ้ามีโครงการที่จะซื้อรถใหม่ป้ายแดงธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะไพ่นี้คือยานพาหนะเราซื้อรถซื้อราค้าขายก็ดีขาย เลขตามน้องตามนัดก็ยังได้หรือตามงานวงงานวัดก็ยังดีเพราะไพ่วันนี้มันเป็นไพ่แห่งยานพาหนะยานพาหนะทำมาค้าขายมีโชคลาภให้อาดู ลาภะคือโชคลาภ โชคลาภได้เงินมาก็มีโอกาสทำบุญให้คนกับทุก ลำบากยากไร้เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายหกเหรียญคือการช่วยเหลือจุนเจือทำบุญทำบุญแล้วก็จะเกื้อกูลกับบุญเก่าของเราอ่าดูวินาศนะ ไพ่ลาราชินีไพ่ใบนี้คือการตั้งท้องตั้งครรภ์ หรือบางทีชีวิตเรานั้น มีโอกาสตั้งครรภ์หรือ ความสำเร็จ เป็นของเราเป็นสตรีที่มีความสุข บางทีเรามีลูกมีอะไรก็คือมันจะเป็นความหมายเกี่ยวกับถ้าเรามีลูกก็คือจะดีทำให้เรามั่นคงอ่าดู อย่าไปโศกาอาดุลอย่าไปคิดมาก เพราะว่าไพ่อ่าบทสรุปของเราจริงๆดวงชะตาเราดีนะเราอาจจะคิดไปเองจินตนาการไปเองหรืออาจจะไปนึกคิดแต่เรื่องอดีตเดิมๆเก่าๆเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดมากคิดบวกพลังบวก บางทีอ่ะบ้านเรา อยู่เราดีแต่บางทีจังหวะที่ผ่านมามันอาจจะเป็นจังหวะดวงชะตาที่เรา ดวงเราตกดวงเรา มีปัญหาเราอาจจะไปคิดมากไปโศกาอารุณแต่อดีตอดีตที่เคยล้มเหลวที่เคยผิดหวังที่เคย สูญเสียมาเราก็ลืมมันไปทำสิ่งใหม่ๆมันเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่สองถ้วยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่นะ มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแต่เราหวนนึกถึงแต่อดีต หวนหวนนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆเรื่อง ความหลังอ่ะทำให้ชีวิตเรายัง ไม่เติบโตเพราะฉะนั้นลืมลืมอดีตอะไรที่เคยสูญเสียที่เคย ผิดหวังไปลืมมันไปอย่าไปคิดคิดสิ่งใหม่ทำสิ่งใหม่